สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้กัน เรื่องของเทพองค์หนึ่งที่คนไทยเรารู้จักกันดี แต่อาจจะไม่รู้ว่าทำไมเราถึงนิยมบูชากันขนาดนี้ ใครที่เคยไปห้างสรรพสินค้า หรือเดินผ่านโรงแรมใหญ่ๆ แล้วเห็นรูปปั้นคนหัวช้างยืนอยู่หน้าประตู นั่นแหละครับ พระพิฆเนศ แต่รู้ไหมครับว่าทำไมพระองค์นี้ถึงมาอยู่ในใจคนไทยได้ขนาดนี้ และทำไมทุกคนถึงเชื่อว่าท่านช่วยขจัดอุปสรรคได้จริงๆ ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ เอาล่ะครับ เรื่องของพระพิฆเนศในประเทศไทยนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย พระพิฆเนศท่านมาจากศาสนาฮินดูในอินเดีย แต่รู้ไหมครับว่าท่านมาถึงไทยได้ยังไง มันเริ่มตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอม พอขอมเข้ามามีอิทธิพลในแถบนี้ เขาก็พาวัฒนธรรม ศาสนา และพระเจ้าต่างๆมาด้วย พระพิฆเนศก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ที่น่าสนใจคือ พอเข้ามาในไทย พระพิฆเนศก็ไม่ได้อยู่แค่ในกรอบศาสนาฮินดูอย่างเดียว แต่ท่านกลับกลมกลืนเข้ากับความเชื่อของคนไทยได้อย่างลงตัว สาเหตุหลักเลยคือ คนไทยเรานับถือผีบรรพบุรุษ เชื่อเรื่องเทวดา เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่แล้ว พอพระพิฆเนศมาก็เหมือนได้เพื่อนใหม่ที่ช่วยเหลือได้จริงๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ลักษณะของท่าน คิดดูสิครับ พระเจ้าองค์ไหนที่มีหัวช้าง หน้าท้องป่อง ขี่หนู กินขนมหวานแล้วดูน่ารักขนาดนี้ ความน่ารักนี้แหละ ที่ทำให้คนไทยรู้สึกใกล้ชิด ไม่กลัว ไม่เกรงขาม แต่รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนที่พร้อมช่วยเราเสมอ ตอนนี้เราลองมาฟังตำนานกำเนิดของพระพิฆเนศกันครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มีหลายเวอร์ชั่น แต่เวอร์ชั่นที่คนไทยชอบเล่าต่อกันมันน่าสนใจมาก เรื่องเล่ากันว่าพระแม่ปารวตีคือแม่ของพระพิฆเนศอยากมีลูกชายมาก แต่พระศิวะสามีท่านไม่ค่อยอยากมีลูก คุ้นเคยไหมครับเรื่องแบบนี้ วันหนึ่งพระแม่ปารวดีเลยปั้นตุ๊กตาจากดินเหนียว แล้วเป่าลมชีวิตเข้าไป ให้กลายเป็นเด็กชายที่สวยงามมาก พระแม่ปารวตีรักลูกชายคนนี้มาก จนวันหนึ่งเวลาที่ท่านจะอาบน้ำก็สั่งให้ลูกชายไปเฝ้าประตู ไม่ให้ใครเข้ามา แต่แล้วครับ พระศิวะกลับบ้านมา เห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาขวางทาง ไม่ให้เข้าห้องเมีย พระศิวะก็โกรธ เอาดาบฟันคอเด็กหนุ่มขาด พอพระแม่ปารวตีออกมาเห็น ร้องไห้จนสะเทือนสวรรค์เลย โกรธพระศิวะมาก พระศิวะเลยรู้ว่าทำผิดแล้ว พระศิวะเลยสั่งให้เหล่าทหารไปหาหัวสัตว์ตัวแรกที่เจอ มาเอาไปต่อให้ลูกชาย ปรากฏว่าเจอช้าง เลยเอาหัวช้างมาต่อ พอฟื้นขึ้นมา พระพิฆเนศก็กลายเป็นพระเจ้าที่มีหัวช้าง แต่มีพลังวิเศษมากมาย พระศิวะจึงแต่งตั้งให้เป็นผู้ขจัดอุปสรรค และเจ้าของการเริ่มต้น นี่แหละครับ ที่มาของการที่คนไทยเชื่อว่าก่อนจะทำอะไรใหม่ๆ ต้องไหว้พระพิฆเนศก่อน ตอนนี้เราลองมาฟังความเชื่อแปลกๆของคนไทยที่มีต่อพระพิฆเนศกันครับ มันมีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก 1. เรื่องขนมหวาน คนไทยเชื่อว่าพระพิฆเนศชอบกินขนมหวาน โดยเฉพาะขนมโมทกะ ขนมหวานอินเดีย แต่ในไทยเราบางคนก็เอาขนมทองหยิบทองหยอด หรือขนมเบื้องไปถวายแทน มีเรื่องเล่ากันว่า ถ้าใครถวายขนมหวานให้พระพิฆเนศแล้วธุรกิจเจริญรุ่งเรือง พระองค์จะส่งฝันมาให้เห็นช้างกินขนมหวาน แปลว่าท่านรับของแล้ว 2. เรื่องการค้าขาย นี่สำคัญมากเลยครับ คนไทยเชื่อว่าพระพิฆเนศช่วยเรื่องการค้าขายเป็นพิเศษ พระท่านขจัดอุปสรรคทำให้ลูกค้าไหลเวียนเข้ามา เลยมีร้านค้า ห้างร้านโรงแรม ที่ตั้งรูปปั้นพระพิฆเนศไว้หน้าร้าน บางคนยังจุดธูปบูชาทุกเช้าเลยจริงๆเลย 3. เรื่องการสอบ นี่เด็กๆน่าจะรู้ดี หลายคนไปไหว้พระพิฆเนศก่อนสอบ เพราะเชื่อว่าท่านช่วยขจัดอุปสรรคในการเรียน ช่วยให้จำได้ คิดได้ มีเรื่องเล่าว่า เด็กคนหนึ่งไปไหว้พระพิฆเนศก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วฝันเห็นช้างใส่หมวก ตื่นมาก็สอบผ่านจริงๆ 4. เรื่องการเดินทาง คนไทยเชื่อว่าก่อนเดินทางไปไหนไกลๆ หรือมีธุระสำคัญ ควรไหว้พระพิฆเนศก่อน จะได้เดินทางปลอดภัย ไม่เจออุปสรรค โดยเฉพาะพวกคนขับรถ บางคนติดรูปพระพิฆเนศในรถ หรือสร้อยคอที่มีจี้พระพิฆเนศด้วย แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ พระพิฆเนศในความเชื่อของคนไทย ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่น่าเกรงขาม แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่ใกล้ชิด หลายคนคุยกับท่านแบบเพื่อน บอกปัญหา บอกความต้องการ แล้วก็รอฟังคำตอบผ่านความฝันหรือสัญญาณต่างๆ ตอนนี้เรามาดูพิธีกรรมการบูชาพระพิฆเนศแบบไทยๆกันครับ ซึ่งมันผสมผสานระหว่างแบบอินเดียกับแบบไทยอย่างน่าสนใจ การบูชาแบบประจำวัน คนไทยมักจะจุดธูปเทียน ถวายดอกไม้ โดยเฉพาะดอกบัว หรือดอกดาวเรือง ถวายขนมหวาน น้ำหวาน น้ำอ้อย สวดมนต์โอมสรีคเนสายะนมหา ซึ่งเป็นมนต์เดิมจากอินเดีย แต่คนไทยออกเสียงแบบไทย วันพิเศษครับ วันอังคารถือว่าเป็นวันของพระพิฆเนศ หลายคนจะมาบูชาพิเศษในวันนี้ วันที่ 22 สิงหาคม กเนชจัตุถี เป็นวันเกิดของพระพิฆเนศตามปฏิทินฮินดู ชุมชนฮินดูในไทยจะจัดงานใหญ่ พิธีกรรมแปลก ๆ ที่มีในไทย บางคนเอาโค้กมาถวายครับ เพราะเชื่อว่าพระพิฆเนศชอบของหวาน โค้กก็หวานเลยถวายให้ มีคนเอาขนมเค้กมาถวายในวันเกิดอะไรแบบนี้ แปลว่าพระพิฆเนศในใจคนไทยท่านโมเดิร์นด้วย การแก้บนครับ พอสมหวังแล้วคนไทยจะกลับมาแก้บนโดย ถวายขนมหวานจำนวนมากนำนักรำไปแสดงให้พระพิฆเนศดู บางคนทำบุญให้ทาน เพื่อถวายกุศลให้พระองค์ นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ เพราะแสดงให้เห็นว่าคนไทยปรับความเชื่อให้เข้ากับวิถีชีวิตของเรา ไม่ใช่รับมาทั้งหมด แต่ดัดแปลงให้เหมาะสม ตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงที่เคยได้ยินมาครับ ซึ่งมันน่าสนใจมาก เรื่องที่หนึ่งครับ ร้านอาหารเล็กๆ มีป้าคนหนึ่งเปิดร้านขายข้าวแกง แต่กิจการไม่ดี ลูกค้าน้อยเกือบปิดร้าน แล้วเพื่อนบอกให้ไปไหว้พระพิฆเนศ ป้าก็ไป แต่ไปแบบไม่ค่อยเชื่อ บอกว่าลองดูก็ได้ กลับมาก็เอารูปเล็กๆ ของพระพิฆเนศมาติดไว้หน้าร้าน จุดธูปทุกเช้า แล้วก็ลูกค้าเริ่มมากขึ้นจริง ๆ ป้าบอกว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่คนเริ่มแวะซื้อกัน ปีต่อมาขยายร้านได้ ตอนนี้ป้ายังไหว้พระพิฆเนศทุกวันเลย เรื่องที่สองครับ นักเรียนสอบเข้าแพทย์ มีน้องคนหนึ่งสอบเข้าแพทย์หลายรอบแล้วไม่ติด สมองดีแต่โชคไม่ดี สอบได้แต่คะแนนไม่ถึง ปีสุดท้ายแม่เลยพาไปไหว้พระพิฆเนศที่วัดใหญ่ แล้วเอาขนมหวานไปถวาย บอกกับพระองค์ว่าขอให้หนูสอบติดจะมาแก้บนด้วยขนมอีก 108 ชิ้น คืนก่อนสอบ น้องฝันเห็นช้างให้ผลไม้กิน แล้ววันสอบจริง ๆ มีโจทย์ข้อหนึ่งที่น้องเคยเห็นในฝัน สุดท้ายสอบติดจริง ๆ เรื่องที่ 3 ครับ คนขับแท็กซี่ ลุงแท็กซี่คนหนึ่งรถเก่า กิจการไม่ดี ลูกค้าน้อย แล้วยังโดนจราจรจับบ่อยๆด้วย เพื่อนแนะนำให้ติดรูปพระพิฆเนศในรถ ลุงก็ทำตาม แล้วก็สวดมนต์สั้นๆ ก่อนออกรถทุกวัน หลังจากนั้นลุงบอกว่าลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น และที่สำคัญไม่ค่อยโดนตำรวจจับแล้ว เหมือนมีอะไรปกป้อง ทั้งสามเรื่องนี้มีจุดร่วมคือ ทุกคนมาด้วยความจริงใจ ไม่ได้หวังพึ่งพาอย่างเดียว แต่ยังคงทำงานหนักพยายามต่อไป แล้วสิ่งดีๆก็เกิดขึ้น ไม่รู้เป็นเพราะจิตใจที่สงบขึ้น หรือพลังศรัทธา หรือพระพิฆเนศช่วยจริง ๆ ก็หรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ความเชื่อนี้ช่วยให้เรามีกำลังใจ มีความหวัง มีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อไป และนั่นอาจจะเป็นพลังที่แท้จริงของพระพิฆเนศก็ได้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปวันนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้จักพระพิฆเนศและความเชื่อของคนไทยมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับความเชื่อ วัฒนธรรม และเรื่องลึกลับต่างๆ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนทันที คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่า ใครเคยไหว้พระพิฆเนศบ้าง มีประสบการณ์อะไรน่าสนใจไหม อยากให้เรามาเล่าเรื่องพระเจ้าองค์ไหนต่อ คลิปหน้าลองเข้ามาฟังกันว่า ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะครับ รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นขจัดอุปสรรคทั้งหลายออกไป และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ โอมสุรีคเนสายะนมหา โอม ขอความเคารพต่อพระคเนศ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ